สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับจักรกลสงครามยานพาหนะทางทหารชิ้นหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเพราะมันมีคอนเซปต์นะครับผมที่แปลกใหม่และมีวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในภูมิประเทศเฉพาะมันคือยานพาหนะประเภท tank boat หรือลูกครึ่งเรือรถถังนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าเรือชั้น Antasena Class Combat Boat กันดีกว่านะครับมาดูกันว่าเจ้าเรือลำนี้จะมีความเจ๋งยังไงและแตกต่างจากเรือรบทั่วๆไปตรงไหนบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ Antasena Class Combat Boat เนี่ยเป็นเรือที่เรียกได้ว่าบุกเบิกคอนเซปต์ใหม่เลยนะครับผมสำหรับเรือขนาดเล็กที่ใช้ในภารกิจตรวจการตามชายฝั่งหรือลำน้ำเพราะมันได้ถูกสร้างออกมานะครับผมตามลักษณะเฉพาะของภูมิประเทศของประเทศผู้ผลิตมันอย่างอินโดนีเซียนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันถึงอุตสาหกรรมอาวุธของอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะมีบริษัทส่งออกอาวุธมากมายนะครับผมที่ทำการสร้างนวัตกรรมทางทหารที่ใหม่และมีประสิทธิภาพออกมาซึ่งที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพวกอุตสาหกรรมการต่อเรือเนี่ยแหละเพราะเรียกได้ว่านะครับผมภูมิประเทศของอินโดนีเซียเนี่ยมีลักษณะนะครับผมเป็นเกาะจำนวนมากมายเลยนะครับผมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะซึ่งแต่ละเกาะเนี่ยก็มีขนาดที่แตกต่างกันใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับผมก็มีขนาดใหญ่กว่าเกาะอังกฤษด้วยซ้ำส่วนเล็กที่สุดเนี่ยนะครับก็อาจจะมีพื้นที่เพียงแค่ไม่กี่ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือไม่ใช่ว่าทุกเกาะเนี่ยจะมีโครงสร้างพื้นฐานบางเกาะเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นป่าทึบป่ารกร้างเลยก็ได้ซึ่งป่ารกเนี่ยก็เป็นป่าดิบชื้นตามสไตล์ของภูมิอากาศแบบ tropical เลยอะลองคิดภาพตามประเทศที่ประกอบไปด้วยเกาะจำนวนหมื่นกว่าเกาะที่เป็นป่าเนี่ยนะครับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้คืออะไรถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุภัยความมั่นคงในประเทศอย่างเช่นผู้ก่อการร้ายหรือกลุ่มกองกำลังติดอาวุธกลุ่มค้ายาต่างๆใช้พื้นที่เกาะเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมเป็นแหล่งกบดานการจะเข้าไปปราบเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะเพราะด้วยความที่ภูมิประเทศแบบนั้นเนี่ยนะครับผมมันจะจำกัดการใช้งานของยานพาหนะถ้าเกิดถนนไม่มียานเกราะต่างๆเนี่ยนะครับผมจะไม่สามารถใช้งานในพื้นที่เหล่านั้นได้เลยยิ่งถ้าเกาะเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมมีพื้นดินเป็นทรายเนี่ยยิ่งหมดสิทธิ์ทีนี้เนี่ยทางการอินโดนีเซียเนี่ยนะครับผมเขาเลยคิดว่าเออเราต้องมียานพาหนะประเภทใหม่และที่สามารถใช้งานในภูมิประเทศแบบนี้ได้มีประสิทธิภาพทำยังไงเนี่ยให้ยานเกราะเนี่ยนะครับผมมันสามารถใช้งานสนับสนุนกำลังพลในพื้นที่แบบนี้ได้จึงเป็นคอนเซปต์แรกคอนเซปต์หลักของการสร้างเจ้า Antasena Combat Boat ขึ้นมาอ้าวภูมิประเทศเป็นเกาะเป็นแม่น้ำใช่ไหมก็ใช้ยานพาหนะประเภทเรือเนี่ยแหละคอยยิงสนับสนุนให้กับทหารราบทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ใช้เรือเฉยๆแทนล่ะเพราะกองทัพเรือของอินโดนีเซียเนี่ยก็ใหญ่นะครับผมมีเรือหลายประเภทมีเรือตรวจการอยู่มากมายก็น่าจะใช้ในบทบาทเดียวกันได้ไม่ใช่เหรอต้องบอกเลยนะครับผมว่าพื้นที่บางจุดนะครับผมในเกาะเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่น้ำตื้นมากๆเลยนะครับผมตื้นแบบคลองต่างๆเนี่ยลึกไม่ถึงสองเมตรด้วยซ้ำทำให้เรือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมไม่สามารถเข้าไปใช้งานในพื้นที่เหล่านั้นได้ และต่อให้เข้าไปได้เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความคล่องตัวที่จะเลาะเลี้ยวไปตามเส้นทางคลองแม่น้ำเล็กๆต่างๆและต่อให้เข้าไปได้นะครับผมถ้าเกิดต้องมีการยิงปะทะกันในระยะใกล้ๆเนี่ยเรือตรวจการเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมอาจจะเสียเปรียบได้ทั้งในเรื่องของขนาดที่มันเป็นเป้าขนาดใหญ่เลยและรวมไปถึงอำนาจการสนับสนุนอำนาจการทำลายล้างด้วยอันนี้เนี่ยเลยเป็นโจทย์ข้อที่สองนะครับผมว่านอกจากจะซอกแซกเข้าไปได้ทุกพื้นที่ที่มีน้ำแล้วเนี่ยมันยังต้องสามารถนะครับผมทำหน้าที่เป็นรถถังเป็นยานเกราะรับการโจมตีและให้การสนับสนุนในเรื่องของ Fire Power ให้กับทหารราบได้ด้วยนั่นเนี่ยรวมไปถึงนะครับผมต้องทำหน้าที่เป็นยานพาหนะลำเลียงพลพาทหารเข้าไปสู่พื้นที่ได้เช่นเดียวกันโอ้โหฟังดูบทบาทเนี่ยนะครับผมนอกจากจะเป็นเรือตรวจการขนาดเล็กมันยังต้องเป็น landing craft ในตัวด้วยแต่ก็นี่เนี่ยแหละครับผมคือความต้องการที่ทางการอินโดนีเซียเนี่ยมอบหมายให้บริษัทโลโมโอเชียนและ North Sea Boat รังสรรค์นะครับผมเจ้าเรือลำใหม่ประเภทนี้ออกมาไอเดียนี้เนี่ยถูกริเริ่มนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนกระทั่งนะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้า Antasena Class Combat Boat ลำแรกและลำเดียวในขณะนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอามาใช้ทดสอบในทัพเรือของอินโดนีเซียนั่นเองโดยที่นะครับผมมันได้ถูกเรียกในชื่อรหัสว่า ซี บี เอ็กซ์ สิบแปด หรือ Combat Boat X สิบแปด นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนรู้กันนะครับผมคำว่า X เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Experimental หรือรุ่นที่เป็นรุ่นทดลองนั่นเองมาทุกคนทีนี้เนี่ยเรามาดูนะครับผมสเปคของเจ้าเรืออันตาเซนาลำนี้กันเลยดีกว่าถูกออกแบบมานะครับผมโดยบริษัทโลโมโอเชียนมารีนเพื่อขายให้กับกองทัพอินโดนีเซียซึ่งเป้าหมายหลักเลยเนี่ยนะครับผมก็คือทัพเรือโดยที่หวังว่านะครับผมจะเอาเรือลำนี้เนี่ยมาเติมเต็มและใช้งานควบคู่นะครับผมกับเรือประเภท Patrol Boat แต่ถึงแม้ว่าการออกแบบเนี่ยนะครับผมจะถูกออกแบบโดยบริษัทโลโมโอเชียนเนี่ยแต่การสร้างในตอนนี้เนี่ยนะครับผมที่มีอยู่มาหนึ่งลำเนี่ยถูกผลิตออกมาโดยบริษัทนอร์ทซีซึ่งก็เป็นบริษัทสัญชาติอินโดนีเซียเช่นเดียวกันเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเรือประเภทคาตามารันซึ่งภาษาไทยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผมศัพท์เฉพาะของมันเนี่ยใครที่เป็นเซียนเรือเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะแต่ลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเรือลำคู่ครับทุกคนที่ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นช่องว่างลักษณะของเรือคาตามารันเนี่ยมันดียังไงนะครับผมหนึ่งเลยคือมันทำให้การแล่นบนผิวน้ำเนี่ยนะครับผมมีความเสถียรมากกว่ามีความนิ่งกว่านะครับผมและอาจจะเร็วกว่าด้วยถ้าเทียบกับเรือที่ใช้เครื่องยนต์รุ่นเดียวกันและสองเนี่ยนอกจากสมรรถนะมันจะดีแล้วเนี่ยเรื่องของการใช้งานในน้ำตื้นเนี่ยนะครับผมเรือคาตามารันเนี่ยก็ดีกว่าเรือทั่วๆไปเพราะสามารถใช้งานในคลองสามารถใช้งานในแม่น้ำลำธารต่างๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับและด้วยความที่มีระวางขับน้ำเพียงแค่สี่สิบสามตันเท่านั้นมันจึงถูกจัดนะครับผมว่าเป็นเรือขนาดเล็กตรงตามบทบาทของมันซึ่งถ้าพูดถึงขนาดแล้วเนี่ยเรามาดูกันที่รายละเอียดความกว้างความยาวกันดีกว่าความยาวตลอดลำของมันเนี่ยนะครับผมยาวเพียงแค่สิบแปดเมตรเท่านั้นโดยที่มีความสูงเนี่ยนะครับผมเพียงแค่ เจ็ดจุดห้า เมตรเท่านั้นเองแต่อันนั้นเนี่ยเขานับรวมเสาสัญญาณด้วยนะครับผมถ้าความสูงจริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณห้าเมตรอะไรอย่างนี้แหละสามารถทำความเร็วได้นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบน็อตหรือเก้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระยะปฏิบัติการอยู่ที่ หนึ่ง พันหนึ่งร้อย กิโลเมตรสามารถนะครับผมติดตั้งเรือยางและเจ็ตสกีเพิ่มเติมไปได้ใช้ลูกเรือทั้งหมดเนี่ย ห้าถึงหก นายและสามารถนะครับผมโดยสารกำลังพลได้เพิ่มเติมอีกนะครับผมตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ คนเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่รุ่นนะครับผมว่าเป็นรุ่นอะไรซึ่งเพื่อให้การระบายกำลังพลเนี่ยนะครับผมเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายเนี่ยด้านหน้าของเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมมี ramp อยู่ด้วยก็ใช้งานเหมือนพวกเรือ landing craft ต่างๆเลยเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเกราะการป้องกันของมันน่าสนใจมากๆเลยอันนี้เพราะเกราะของมันเนี่ยนะครับผมถูกสร้างตามมาตรฐาน NATO STANAG สี่ห้าหกเก้า Ballistic แปลง่ายๆเนี่ยนะครับผมก็คือเป็นเกราะที่สามารถป้องกันการโจมตีได้ไปจนถึงนะครับผมระดับปืนกลหนักอย่างพวก ห้าสิบ cal นะครับก็เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับผมกับพวกยานเกราะ เอ พี ซี หรือ ไอ เอฟ วี เลยซึ่งเขาบอกว่าเกราะของเขาเนี่ยนะครับผมถูกสร้างมาด้วยวัสดุประเภทคอมโพสิตหรือเป็นเคมีผสมนะครับผมที่มีความทนทานมีความหนากว่าเหล็กถึงสิบเท่าแต่ก็เบากว่าเหล็กถึงสิบเท่าเช่นเดียวกันอ่ะตอนนี้เนี่ยนะครับผมติ๊กไปสามอย่างและอย่างแรกก็คือการใช้งานในน้ำตื้นอ่ะใช้ได้ สอง การลำเลียงพลเนี่ยนะครับผมก็สามารถลำเลียงพลได้เช่นเดียวกัน สาม ก็คือการป้องกันของมันเนี่ยนะครับผมอยู่ในระดับเดียวกันกับยานเกราะและเรื่องสุดท้ายเนี่ยนะครับที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องของอำนาจการทำลายล้างและการยิงสนับสนุนอาวุธของเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรเยอะเป็นการติดป้อมปืนที่ใช้แบบเดียวกับป้อมปืนของยานพาหนะทางบกไม่ว่าจะเป็นพวกรถถังนะครับผมหรือยานเกราะเอามาติดไว้ด้านบนนั่นเองซึ่งนะครับผมตอนนี้เนี่ยที่ถูกออกแบบมาแล้วเนี่ยมีอยู่สามรุ่นด้วยกันแต่ที่สร้างมาจริงใช้จริงเนี่ยนะครับผมก็คือรุ่นแรกนั่นก็คือรุ่น เอ พี ซี สามสิบ เป็นรุ่นที่ติดตั้ง autocannon ขนาด สามสิบมิลลิเมตรซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมก็จะทำให้มีพื้นที่เหลือมากพอในการโดยสารทหารเพิ่มเติมได้นะครับผมรวมกันมากถึงหกสิบคนและรุ่นที่สองเนี่ยนะครับผมที่มี mock up มาแล้วแต่ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานั่นก็คือรุ่น tank boat หรือเป็นการนะครับผมเอาปืนรถถังขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรเนี่ยมาติดตั้งนะครับผมบนเรือโดยที่อันนี้เนี่ยแหละครับผมที่มันแปลกใหม่ที่สุดไม่เคยมีใครเขาทำกันมาก่อนนะครับผมเอาปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรมาติดเนี่ยทำให้มันนะครับผมมีอำนาจ direct fire นะครับผมการทำลายล้างที่สามารถสนับสนุนยิงใส่นะครับยานเกราะของข้าศึกที่อยู่บนฝั่งได้โดยตรงและอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือรุ่นที่ติดตั้ง missile แต่รุ่นนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกออกแบบออกมานะครับซึ่ง missile ที่ติดตั้งเนี่ยก็มีได้หลากหลายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก missile ต่อสู้เรือ missile ต่อสู้รถถังนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังมีการติดตั้งปืนกลขนาดห้าสิบ cal อีกสองกระบอกเพิ่มเติมมาจากป้อมปืนด้วยซึ่งป้อมปืนที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมานะครับผมโดยบริษัทโลโมโอเชียนหรือ North Sea แต่อย่างใดมันเป็นการ co กันนะครับผมระหว่างบริษัทสัญชาติเบลเยียมอย่างจอห์นคอกเคอริลที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมในการสร้างป้อมปืนนะครับผมให้กับยานเกราะหลายรุ่นบนโลกใบนี้โดยที่ราคาในการจะซื้อเรือลำนี้ลำหนึ่งเนี่ยก็อยู่นะครับผมตั้งแต่ลำละ สิบสองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงลำละ สิบเก้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวก็อยู่ที่รุ่นนะครับผมว่าจะเอารุ่นไหน ก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับยานเกราะไม่สิจะเรียกยานเกราะไม่ได้เนาะต้องเป็นเรือเกราะรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ผมเอามาฝากให้ทุกคนฟังกันชอบใจกันไหมครับถ้าชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปของเราหน่อยนะทุกคนในวันนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ